วิธีสมัคร MetaMask Add Network Add Token ก่อนอื่นนะคะ เรามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MetaMask กันค่ะสำหรับโทรศัพท์ iOS สามารถ search หาได้ที่ App Store โทรศัพท์ Android นะคะ สามารถ search ได้ที่ Play Store ค่ะ เลือก App Store นะคะ และ search คำว่า MetaMask เลือกไอคอนที่เป็นรูปสุนัขจิ้งจอกสีน้ำตาลนะคะ กดดาวน์โหลดค่ะ กดเปิดแอปพลิเคชันนะคะ กด Get Start ค่ะ เลือก Create a new wallet จากนั้นให้สร้างรหัสผ่านของเราค่ะ Confirm รหัสผ่านอีกครั้ง กด I understand ค่ะ กด Create Password กด Start อีกครั้งนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ เพราะทางระบบจะแสดง 12 Seed Phrase ให้เรานะคะ กด Start อีกครั้งค่ะ กด View นะคะ เพื่อดู Seed Phrase ของเราค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราบันทึก 12 Seed Phrase ไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้กู้ Wallet ของเราค่ะ กด Continue ค่ะ และเราก็ใส่ Seed Phrase ของเรานะคะ ให้ถูกต้องนะคะ 12 ตัวค่ะ เมื่อกรอก 12 Seed Phrase เรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้น Success นะคะ เป็นตัวสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะ กด Complete Backup ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กด I agree ค่ะ สำหรับขั้นตอน Add Network นะคะ ไปที่เมนูซ้ายบน เลือก Setting ค่ะ กดคำว่า Network ค่ะ กดคำว่า Add Network นะคะ จากนั้นนะคะ กรอกข้อมูลตามนี้นะคะ Network Name ค่ะ พิมพ์คำว่า Binance Smart Chain ค่ะ RPC URL https :/ นะคะ bsc-dataseed.binance.org/ ค่ะ Chain ID นะคะ ให้กรอกเลข 56 ค่ะ Symbol ให้เราใช้ตัวใหญ่นะคะ พิมพ์คำว่า BNB ค่ะ Block Explorer URL นะคะ กรอกคำว่า https://bscscan.com ค่ะ กด Add ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ Wallet นะคะที่อยู่บน Binance Smart Chain แล้วนะคะ โดยเราสังเกตง่ายๆก็คือทางด้านบนนะคะ จะขึ้นว่า Binance Smart Chain และสกุลเงินหรือโทเค็นเริ่มต้นนะคะสำหรับ Binance Smart Chain คือ 0 BNB ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำการ add token กันค่ะ การ add token สำหรับการทำฟาร์มกับเว็บไซต์ asset.finance นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 2 โทเค็นนะคะ โทเค็นแรกนะคะก็จะเป็น BUSD ค่ะ วิธีการนะคะไปที่เมนูซ้ายบนค่ะ กด Browser เข้าไปที่เว็บ bscscan.com ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ช่อง Search นะคะ พิมพ์คำว่า BUSD และรอระบบสักครู่นะคะ ให้เลือกคำว่า Binance Spec BUSD Token ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ให้หาคำว่า Contract กดคัดลอกค่ะ จากนั้นกลับไปที่เมนู เลือก Wallet กด Add Token กดวาง address ที่เราเพิ่ง Copy มาเมื่อสักครู่นะคะ กด Next ค่ะ จากนั้นนะคะ MetaMask Wallet เนี่ยจะขึ้น Token Symbol เป็น BUSD Token of Precision นะคะเป็น 18 กด Add Token ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ Add Token ที่เป็น BUSD เรียบร้อยแล้วนะคะ โทเค็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญในการทำฟาร์ม asset.finance นะคะ คือ ACT ค่ะ วิธีการนะคะ ไปที่เมนูซ้ายบน เลือกเบราว์เซอร์ เข้าไปที่หน้าเว็บ asset.finance ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บ asset.finance เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แนะนำว่าให้กด connect นะคะ wallet ของเรากับทางเว็บก่อนนะคะ ให้กดคำว่า connect ปุ่มสีเหลืองด้านบนขวาค่ะ กด connect อีกครั้งค่ะ จะเห็นได้ว่าหาก wallet ของเรา connect เรียบร้อยแล้วนะคะคำว่า connect เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ กดเมนูขวานะคะ เลือก Home ค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้าหลักของเว็บนะคะ ให้หาไอคอนนะคะที่เป็นของ BSC Scan กดคัดลอก address ค่ะ กลับไปที่เมนู เลือก Wallet ทำตามขั้นตอนเดิมนะคะ กด Add Token กดวาง address ที่คัดลอกมา กด next ทาง Token Symbol นะคะ MetaMask จะขึ้นมาให้ทันทีนะคะว่าเป็น ACT Token of Precision นะคะ จะขึ้นเป็นเลข 18 จากนั้นกด Add Token ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ Add Token ACT เข้ามาใน Wallet ของเราแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะได้รู้วิธีการสมัคร MetaMask การ Add Network ให้อยู่บน Binance Smart Chain หรือ BSC นะคะ รวมถึงการ Add Token ที่จะใช้กับเว็บ access.finance ค่ะ ซึ่งโทเค็นที่จะใช้นะคะก็จะมี BNB BUSD และ ACT ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไป Stake เพื่อให้ได้ Reward เป็น ACT กับทางเว็บ access.finance ค่ะ